ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามเหตุโจรสองผัวเมียนะคะ ลงมือก่อเหตุงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญในพื้นที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ พร้อมกับภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน ทางผู้เสียหายเรียกร้องความเป็นธรรม และอยากจะฝากเตือนผู้ประกอบการธุรกิจให้ระมัดระวังมากขึ้นค่ะ เกิดเหตุโจรงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญบริเวณร้านค้าของชำริมถนนหมู่สิบตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยกล้องวงจรปิดภายในร้านนะคะ สามารถบันทึกภาพรถจักรยานยนต์สีดำที่มีชายและหญิงเป็นผู้ก่อเหตุ ขี่มาจอดหน้าร้าน ก่อนที่ชายได้เดินลงไปงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที จนสามารถเปิดตู้ได้ และกวาดเงินทั้งแบงค์และเหรียญจำนวนกว่าพันบาทไปจนหมดจากนั้นทั้งคู่ได้หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในเวลาต่อมาช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อป้อมนาวังหิน ได้นำคลิปเหตุการณ์โจรนะคะ ลงในสื่อสังคมออนไลน์ พร้อมกับข้อความเตือนใจเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุค่ะ ทางผู้สื่อข่าวจึงได้ติดต่อและเข้าพบกับนายธนาวุฒิกูลชัยวิวัฒน์กิจ อายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าของร้านตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนายธนาวุฒิเปิดเผยนะคะว่าตนเองเพิ่งเปิดร้านนี้มาได้ไม่นาน ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนค่ะ จนกระทั่งเช้าวันนี้มาพบว่าตู้แลกเหรียญถูกงัดจนเสียหายอย่างหนัก พร้อมเงินในตู้ที่ถูกขโมยไปจนหมด ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ก็พบชายหญิงคู่หนึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ จึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พนัสนิคม เพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว ทางนี้เจ้าของร้านนะคะ ยังฝากเตือนผู้ประกอบการในพื้นที่ให้เพิ่มความระมัดระวังและขอร้องให้ผู้ก่อเหตุค่ะ หยุดพฤติกรรมดังกล่าว เพราะเป็นการสร้างความเดือดร้อน และเสียหายต่อผู้ประกอบการที่ต้องลงทุนทำธุรกิจค่ะ